สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูต้มเลือดหมูตำลึงนะครับ ต้มเลือดหมูของเราก็จะมีบะช่อหมูสับมาด้วยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ แล้วก็ทำไม่ยากเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นตำลึงนะครับ ตำลึงก็จะได้มาจากริมรั้วของที่บ้านนะครับ ตำลึงของเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย อย่างต่อไปก็เป็นเลือดหมูนะครับ เลือดหมูก็ซื้อมาจากตลาด สิบห้า บาทได้เยอะมากๆนะครับ เราก็จะแบ่งทำแค่สองก้อนก็พอนะครับ ที่เหลือเราก็เก็บไว้ทำเมนูอื่นได้ ต่อไปก็จะเป็นหมูสับนะครับ หมูสับเราก็ใช้ไม่เยอะมากนะครับ ใช้แค่นิดเดียวพอนะครับ ก็สามเกลอของเราเลยนะครับ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวัตถุดิบของเรา มาเริ่มปรุงรสชาติของหมูสับกันก่อนเลย อย่างแรกที่เราจะใส่ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อย จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเมื่อคลุกเคล้าได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเลือดนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นนะครับเลือดเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับ นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาตำสามเกลอกันเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยนะโอเคครับ สามเกลอเราก็ละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อเทน้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั้นบะช่อหรือหมูสับที่เราปรุงรสชาติไว้ครับ เราก็จะใช้ช้อนหรือใช้มือปั้นตามรูปทรงที่เราอยากได้เลยนะครับ เราอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความชอบเลยนะครับบะช่อของเราก็หยอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตั้งทิ้งไว้สักพักน้ำก็จะเดือดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อน้ำเดือดขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีฟองหรือไขมันที่ลอยขึ้นมานะครับ เราก็ตักออกได้เลยเพื่อความใสของน้ำของเรานะครับ ตักฟองเสร็จออกเรียบร้อยตามด้วยเลือดที่เราหั่นไว้ครับ ตามด้วยสามเกลอที่เราตำไว้ครับแล้วก็ซุปก้อนหนึ่งก้อน ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็จะตั้งหม้อทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ตัดภาพมาที่ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ น้ำซุปของเราก็กลมกล่อมได้ที่แล้ว แล้วก็นำตำลึงนะครับที่เราเด็ดเตรียมไว้นำใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูต้มเลือดหมูยอดตำลึงครับ ไปครับไปจัดเสิร์ฟลงถ้วยกันเลย ก็จัดเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ โรยด้วยขึ้นช่ายอีกสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ พร้อมรับประทานได้แล้วนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ วัตถุดิบเราก็หาได้ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดไม่แพงด้วยนะครับ ใครยังไม่เคยทำเมนูนี้ทานเองก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า หรือถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปไหนเมนูไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีครับ